ตาต้า ตีตี้
โตโต้
ตาต้าไดโนอ่อนหวาน ตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกันตาต้า ตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนเวลาหยุดเดิน
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้ทำอะไรกันอยู่นะ
ตาต้าขอไปที่สวนดอกไม้กับโตย่านะ
ไปเถอะเดี๋ยวพี่กับพี่โตโต้จะไปเก็บผลไม้หลังบ้าน
มื้อเช้าจะเป็นสลัดผักกับผลไม้ตัวย่าสนใจไหม
สนสิงั้นเดี๋ยวเราจะรีบกลับมา
เห็นดอกไม้สวยๆแล้วมีความสุขจัง
ใช่ดอกไม้ขึ้นตรงไหนก็ช่วยให้ตรงนั้นสวยงาม
ดอกไม้ขึ้นตรงไหนตรงนั้นก็สวยงาม ดอกไม้เห็นเมื่อใดทำให้อารมณ์ดี ดอกไม้ช่วยระบายสีให้โลกใบนี้ ดอกไม้ดอกเล็กใหญ่ขึ้นตรงไหนก็สวยงาม
พี่โตโต้ดูผลไม้บนต้นสิ
หืมทำไมผลไม้หมุนแบบนั้นล่ะ
ฉันก็ไม่เข้าใจดูนกบนฟ้าสิ
นกก็บินขึ้นหน้าแล้วก็ถอยหลัง
ใบไม้ก็ร่วงแปลกๆ
ต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลย
ดูผึ้งที่บินมาสิ
ผึ้งค้างอยู่กลางอากาศเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ฮ่าฮ่าฮ่าตาต้าขยับตัวไม่ได้โตย่าช่วยที
ฉันก็ขยับไม่ได้ นกกลุ่มนั้นค้างอยู่บนท้องฟ้าแล้ว
พี่รู้สึกว่าเหมือนเวลาถูกหยุด
ใช่ใบไม้ที่กำลังร่วงลงมาก็ค้างอยู่บนอากาศ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ก็ขยับตัวไม่ได้
ฉันก็เหมือนกัน อะโยโย่บินมานั่น
โยโย่ช่วยด้วยพวกเราขยับตัวไม่ได้ตอนนี้เกิดปัญหาโลกหยุดหมุนชั่วขณะทำให้เวลาบนโลกหยุดเดิน
แล้วทำไมจู่ๆโลกถึงหยุดหมุนล่ะ
เกิดการระเบิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ เอ๊ะ แล้วทำไมโยโย่ถึงขยับตัวได้ ฉันออกจากมิติของโลกมาอยู่มิติคู่ขนาน ก็เลยไม่ถูกหยุดเวลา
แล้วเวลาบนโลกจะเดินต่อไปได้อีกหรือเปล่า
ถ้าไม่มีการระเบิดบนดวงอาทิตย์แล้ว เวลาบนโลกก็น่าจะเดินต่อได้ โอ้โห มีแสงวับวาบบนดวงอาทิตย์ตลอดเลย
เกิดอะไรขึ้นเหรอโยโย่ทำไมท้องฟ้ามืดลง
ขอดูภาพจากดาวเทียมหน่อยนะ อ๋อ มีเศษที่เกิดจากการระเบิดลอยมาบังแสงอาทิตย์นะ อ่าฮะท้องฟ้าสว่างขึ้นแล้ว ดูเหมือนดวงอาทิตย์จะหยุดระเบิดแล้วนะ ใบไม้ร่วงลงมาที่พื้นแล้ว
นกก็บินไปข้างหน้า เย้ เราเดินได้แล้ว ฉันบินได้แล้ว
ตาต้าเดินได้แล้ว
ฉันว่าเรากลับไปหาตีตี้โตโต้กันเถอะ
ไปสิ
เวลาบนโลกหยุดลงเพราะดวงอาทิตย์ระเบิดน่ะตอนนี้หยุดระเบิดแล้ว ฉันกับตาต้าตกใจกันหมดเลย ไม่มีอะไรแล้วเข้าบ้านไปกินอาหารเช้ากัน
โลกและดวงอาทิตย์เกี่ยวพันกันตลอดเวลา น้องๆมาศึกษาดาราศาสตร์กันครับ